ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะ เปิดไฟแล้วนะเพื่อน เราอัปเดตอัปเดตให้ชม เราทำบายสีหลักอยู่เนาะ อัปเดตจากบายสีพญานาคได้กี่หัวแล้วเนาะ
จะเสร็จหัวสีแล้วค่ะ
หัวหัวที่สี่นะเพื่อนนะที่สี่ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ
เอฟ ซี อยู่ใส่
<laughs> ห้าโมงครึ่งนะเพื่อนอัปเดตบายสีให้เพื่อนชมนะ อันนี้ทำมาจากเราอยากไม่ทำนะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกรอบนะเพื่อน
โมเมนต์ตีสี่เลยลงตาสี่ทุ่ม
เจบ้างนะเจ อันนี้ อันนี้ อันนี้เมียเราทำนะเพื่อน
สั้นคนนี้ไปเขามาต้องนอนโตตา แล้วเขาจะอาบน้ำ
ไปแปะหน่อยนึงก็เป็นของเมียได้วันนี้ นาดา
มาคิดสเปรย์
แปะแปะหน่อยนึงก็ได้เป็นของ
ของของเมียแล้ว
น้าแล้วนะไม่ใช่ของเอง
อะไร
เนี่ยจะเปะหน่อยเดียวเออได้ได้คะแนนเลยเนี่ย ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะเรา ประกอบบายสีพญานาคอยู่นะ เนี่ย ยังยังยิ้มอยู่นะทีมบายสีเรายังยิ้มอยู่
ยังยิ้มได้
เออเหงือกอาจจะแห้งนิดนึง เป็นจังไดเนาะพี่น้องไกลแล้วยังพี่น้อง
เยอะแล้ว
<laughs> ตาหวานนะกรีดยางน้ำ
อย่างนี้พอได้นอนเลย ไม่เป็นไรสู้เพื่อบุญ
ตอนนี้สามทุ่มแล้วเนาะ
เพื่อบุญอย่างต่อ
สามทุ่มแล้วเราต้อง
เรามีเวลาสวยตั้งเยอะ
หลายชั่วโมงอยู่ใช่ไหม
ลูกลูกกรีดยาง
โอ้โหเธอจะเธอจะสวยถึงกี่ทุ่มนี่
บอไปหอดอาบน้ำแล้วก็
ลูกกรีดยางทีหนึ่ง
ฉีดสเปรย์ผมเลยล็อกไว้แล้วก็นอน
อันนี้
ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าอย่างเดียว
แสดงว่ากลับบ้านนี้ไม่ต้องนอนแล้วเรา
อ๋อ
ฉีดสเปรย์ล็อก
ไปกรีดยางต่อเลย
ยาไม่
อาย
เสร็จก็มานอน
แล้วแล้วแล้วใคร
แล้วแล้วรอ
แล้ว แล้วใครหยอดน้ำกรดให้
เด็กๆค่ะ
โอ้
ลูกเยอะจ้า
มีหน้าที่ดีและเด็กๆเขาหยอดนี่นะมันไก่โตไก่โต
ลูกเยอะลูกเยอะ
ไม่ใช่ลูกนะลูกสะใภ้ลูกเขยด้วยนะ
นั่นบวม ไม่ไม่มีปัญญามีลูกมีหลานกับเขาหรอก
เดี๋ยวหมดแล้วก่อน
เฮ็ดเฮ็ดจากหัวครับนี่
เขาไปแต่งงานแล้ว
เดี๋ยวเคยเสียดอกไม้
เฮ็ดจากหัว
เจ็ด
เจ็ดค่ะเจ็ด
ครับเจ้ เจ็ดอ๋อ
กี่หัวคะ เจ็ดหัวค่ะ
เจ็ดค่ะอ๋อนี่ได้ห้าแล้ว
เจ็ดเสียน
เจ็ดเสียน
เนาะเจ็ดเสียน
เจ็ดเสียนจ้า
อย่าโฟกัสที่ฟันนะคะ
ตรงนี้สอง
อย่าอย่าพูด
เออปีนี้มันดูอบอวบเนาะ
อวบอวบอันน่ะ
สวยสวยเต็มเต็มเต็ม
เขาก็ต้องพัฒนาไปข้างหน้าไม่ใช่พัฒนาไปข้างหลัง
เออ
ใช่ถูกแล้ว
มันดูแบบทรงมันแล้วมันโฟมมันพอดีไง
บาร์บูร
เออมันไม่ยาวมากมันก็เลย
เราได้ห้าหัวนั้น
มันก็เลยมันละงองงแงง
นี่บายสี ต้นกล้วยแล้วนะ
เมื่อกี้ละ
ใบสีอะไรหรอกใบสีหลักบ่
ที่ไว้ที่ ไม่ที่ดึงจากมือฉัน
ไปสีหลัก
โอเค
เดี๋ยวเขาหาตัวเลยแม่ เดี๋ยวเขาไปหาตัวตัวที่
ได้ใส่ฟันทองไหม ฟันทองอะ
ใส่ฟันเทาใส่เขาเรียกว่าหนวดเขาเรียกว่าเครา
ใส่หนวด
ไป
เคราแล้วก็เขี้ยวแล้วก็ลิ้นเสียบลิ้น
เจ็ดเสียนนะนะเพื่อนนะ
ลิงอยู่ไหนหมด
ทีมงานบายสีที่สวยที่สุดในโลกของเรานะเพื่อนนะ
ทำตาม ในโลก
ในโลกของเรานะ
โอ้ทางท้ายป่าน้ำเดี๋ยวป่าเขียดนี่ก็สวยด้วยนี่มัน
ไม่เสร็จเราค่ะ ทำทำตามความรู้สึกนั่นนี่ ไม่ได้ทำตามใคร
ใช่ ทุกอย่างต้องจินตนาการจากจิต
ไม่เสร็จเราไม่นอนค่ะ
เออ
เออถ้านอนแล้วจะลืม
ใช้เวลาทำเต็มที่วันเดียว
เรากำลังรู้สึกยังไงเราก็ทำอย่างนั้น
วันเดียววันนี้
วันเดียวนี้เก่งมาก
ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรเลยไหนไปขายของก็เอานี้ไปทำก็ไม่ได้ทำน่ะ
อืม
เงินว่า
เออ เพิ่งมาทำ
ขายลูกศิษย์น้ำเฮ็ดอันนี้น้ำ
บ่
เออ
เฮ้ยสมพ่อแต่เขางามเว้ย
วันเดียว
สมพ่อแต่เขางามเนี่ยโอ้ยครัวฉันเด้อ
สมส่วนเนาะ
มีแต่มด
เห็นแต่ใส่
สมส่วน เอ้ย
ยิ่งยิ่งใส่ไอ้ไอ้ทองทองอะไรยิ่งสวยเลยตรงฟันน่ะ
อืมเต็มเต็มกว่าทุกทุกปีเลยนะเต็ม
เออมันอวบมาถ่ายรูปไปมันก็ขึ้นอ่ะ
จัดเต็มแล้วปีนี้น่ะ
เต็มกว่าทุกปี
จัดเต็มจัดเต็ม
ไม่ตั้งแต่ ตั้งแต่
แล้วก็
กรวยพีชเขาเรียกกรวยพีช
เก็บดอกไม้เลย
อืม
เอาไว้ประดับ
ดอกไม้เตรียมมาประดับ แต่นี้สมบูรณ์แบบแล้วจ้า
<laughs> สร้างสร้างสีสัน
อันนี้สมบูรณ์
<laughs> สร้างสีสันนะ
โรยพีช
ที่
เขาเรียกโรยพีช
อืมจ้ะ
เดี๋ยวเสียบดอกไม้จะถ่ายให้ดูอีกเนาะเพื่อ ตอนนี้สามทุ่ม
ดอกไม้ เอาใส่ชิ้นก็ได้
ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆเราจะส่งงานนะนะ
แล้วเราชิมเนาะชิม
ยังบ่ทันได้ใส่ดอก
ไม่เลย ทำไมต้องรอคนเดียวเจขันวะ
เอาดอกนี้ใส่ได้ไหม
เจขันทำอะไรก็สวยนะ
เต็มเลย ได้เอาดอกนี้ใส่ได้ไหม
เจขันทำอะไรก็สวยก็งาม มีแต่
อืม
บะยองเด้
คนเขา เขาหยุดชะงักเลยอ่ะเขาไม่กล้าทำอะไร
อืม
เออเนี่ย
ต่อเลย
เรือใบสีพญานาคนะ เจ๊ขันเป็นคนทำนะนี่
เออ
เออดูกล้องหน่อยเจ๊เอ้ย
คนยิ้มแบบ คือพญานาคเลยยิ้ม
อืม ถ้าเสียบถ้าเสียบจะได้เรื่องครับไอ้ดอกบัวกระไดคะแนนน้ำเข้าอยู่
น่าเกลียด
เฮ้ย
บ่ต้องฝ่าดอก
มือนี้ก็ได้ หยุดแล้วมือสองมือก็ได้ดอกเห็ดบุญก็ได้
นับกาไหม เออใส่ดอกบัวไปแล้วมันดูเด่นสวย
แล้วบุญแล้วเห็นไปไหน